สำนวนไทยเกี่ยวกับ วัว วัวเคยขา ม้าเคยขี่ หมายถึง คนที่เคยคุ้นกันมาอย่างดีย่อมรู้ใจกัน วัวแก่กินหญ้าอ่อน หมายถึง ชายแก่ที่มีภรรยาสาวคราวลูกคราวหลาน วัวลืมตีน หมายถึง ลืมกำพืชตนเอง วัวสันหลังหวะ หมายถึง คนที่มีความผิดติดตัวทำให้คอยหวาดระแวง วัวหายล้อมคอก หมายถึง การคิดหาทางแก้ไขหรือป้องกัน ภายหลังจากได้เกิดความเสียหายแล้ว เขียนเสือให้วัวกลัว หมายถึง ทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียขวัญหรือเกรงขาม ตีวัวกระทบคราด หมายถึง โกรธคนหนึ่งแต่ทำอะไรเขาไม่ได้ จึงไปรังควานอีกคนหนึ่งที่เกี่ยวข้อง รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี หมายถึง รักสิ่งใดก็ต้องระวังสิ่งนั้นให้ดี อย่าปล่อยตามใจ ความวัวไม่ทันหาย ความควายเข้ามาแทรก หมายถึง มีปัญหาใหม่เข้ามาขณะที่ปัญหาเดิมยังแก้ไม่หาย อยู่บ้านท่านอย่างนิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น หมายถึง อยู่บ้านผู้อื่นไม่ควรทำตัวอยู่เฉยๆ ควรช่วยเหลืองานในบ้านเท่าที่จะทำได้